สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยและรายการนาทีบันเทิงค่ะ วันนี้เราขอเริ่มต้นที่เรื่องของต่ายอรทัยค่ะ กับเรื่องธุรกิจของเธอนะคะ ที่ตอนนี้บอกเลยว่ากำลังไปได้สวยมากเลยค่ะ
ต่ายอรทัยเปิดตัวสกินแคร์แบรนด์ออร่าไทยไปเมื่อปลายปีที่แล้วยอดขายยังไปได้ดีไม่มีตก เพราะได้แรงสนับสนุนจากแฟนๆที่นอกจากจะซื้อไปใช้เอง ยังนำไปเป็นของขวัญให้ครอบครัวอีกด้วยล่ะค่ะ
ถือว่าดีมากนะคะไปเรื่อยๆในสถานการณ์นี้นะคะเราไม่อยากให้มองแค่ว่าเป็นสกินแคร์ที่ดูแลแค่ผิวพรรณซื้อไปใช้แล้วก็จบเราได้เห็นว่ามันต่อยอดได้ก็ดีใจมากค่ะโตไปด้วยกันค่ะ
นอกจากเธอจะมีงานเพลงและธุรกิจให้ติดตามแล้ว เธอยังของแง้มว่าตอนนี้กำลังซุ่มถ่ายละครกับช่องวัน สามสิบเอ็ด ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะคะ มาต่อกันที่หนุ่มฟิล์มธนภัทรค่ะ ตอนนี้เขากำลังตื่นเต้นมากที่ละครเรื่องพายุทรายกำลังจะลงจอถึงขนาดไปตามส่องคอมเมนต์ในโซเชียลเลยแหละค่ะ
ผมจะเป็นคนที่ทำให้คุณไปจากที่นี่เอง
คนอย่างคุณทำไม่ได้หรอกนะเลศ
ฟิล์มธนภัทรตื่นเต้นมากที่ละครพายุทรายใกล้จะลงจอให้ได้ชมกันแล้ว และยังดีใจที่ได้เห็นกระแสคอมเมนต์ของแฟนๆที่ฮือฮากับการได้เห็นบทบาทใหม่ โดยเฉพาะการเล่นแอคชั่นแบบจัดเต็มครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ผมไปตามอ่านว่าแบบทุกคนมีความเห็นยังไง รวมถึงมีแฟนๆ inbox มาหา ว่าแบบชอบผมอย่างนี้ดูเกรี้ยวกราดดี ผมบอกเลยว่าละครเรื่องนี้มีครบทุกอารมณ์แน่นอน ไม่เคยเห็นผมใน character แบบนี้มาก่อน รวมถึงจะได้เห็นผมบู๊ด้วย มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับแฟนๆ ผมเชื่อว่าเขาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอ่ะผมบอกเลยผมตั้งใจทำมากจริงๆ
นับถอยหลังกันได้เลยนะคะ เพราะว่าละครพายุทรายจะลงจอให้ได้ชมกันตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เวลา สองทุ่มสิบห้า นาทีค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะมาปิดท้ายกันด้วยพ่อขุนแผนหรือว่าพี่ป้องณวัฒน์ค่ะ ยิ้มหน้าบานมาก เพราะว่าละครวันทองเรตติ้งปังเวอร์
พ่อกับแม่ของเจ้า ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกต่อไปแล้ว
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในทุกภาคส่วนสำหรับละครเรื่องวันทอง เพราะนอกจากจะรวมสุดยอดนักแสดงมากฝีมือไว้มากมาย เนื้อหายังสนุกน่าติดตามทุกตอน รวมไปถึงเพลงประกอบละครอย่างสองใจที่ยอดชมมิวสิกวิดีโอใน YouTube ทะยานสู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิวอีกด้วยล่ะค่ะ
ละครออกไปก็มีแต่ผลตอบรับที่ทางบวกเลย มีแต่คนชอบคนลุ้นคนอะไรแบบนี้ครับก็รู้สึกดีใจนะฮะชื่นใจแทนทีมงานทุกคน แม้แต่ทางทีมฝ่ายเพลงทางน้องดาเองเพลงก็ร้อยล้านวิวเข้าไปแล้วนะครับเรียกว่าอิ่มเอมทุกภาคส่วนยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันไปจนอวสานนะครับจริงใกล้เต็มที่แล้วนะฮะเรามาดูกันนะครับว่าตอนจบเนี่ยแม่วันทองจะตายตามบทประพันธ์ตามเสภาหรือไม่
เรียกว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดนะคะ มาลุ้นกันว่าวันทองจะเลือกใครกับตอนก่อนอวสานคืนนี้ สองทุ่มสิบห้า นาที วันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้ว สวัสดีค่ะ